คือน่าจะเป็นส้มตำที่เราต้องตำเอง พี่ครับ อันนี้เราต้องตำเองเหรอครับ ตำเองเหรอครับ อ๋อ ครับผม อ๋อ มีครกสองครก อันดับแรก เอาแล้ว พริกกระเทียมอยู่ไส นี่ มีพริกอยู่นี่ พริก 3 เม็ดนะฮะ นี่ กระเทียมนิดหน่อย เอาแล้ว ตำเองด้วย นี่ อันนี้น้ำไข่มุก เอาแป๊บ นี่ ตากล้องมาดูนี่ นี่ ตำ โอ้ย ระวังพริก เอ้า นี่ เราใส่พริกแห้งด้วยฮะ พริกแห้งไป โอ้ นี่ อะไรครับ อ๋อ โอเค เอา อะไรวะเนี่ย ตำมั่วซั่ว ตำซั่ว ตำทั่ว ใส่เข้าไป แล้วก็อะไรเนี่ย นี่ น่าจะผงชูรส ไม่นัวได้ไง ใส่เข้าไป นี่อะไรวะเนี่ย น้ำปลาร้า ใส่เข้าไป น้ำปลา น้ำมะขาม ไม่กินน้ำมะขาม นี่ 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 ใส่น้ำตาลปี๊บ ใส่เข้าไป อ๋อ ลืมไปนะครับ ผมใส่มะเขือเปราะด้วย เนี่ย นี่กุ้ง ของอร่อย ตำไทย อ้าว จานอยู่ไสวะ จาน โอเค โห นี่ครับ น่าทานปะ โอ้โห นี่ครับ คน โอ้ย ตัวนี้ ตัวหน้า ถ่ายหน้านะ ได้เห็นหน้าเปรี้ยวอ่ะ โอเค มา